สบายดีพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหม่อมชาแนล คลิปนี้หม่อมขอนำเสนอ ว่านหอม ว่านหอมเป็นว่านที่พ่อแม่พี่น้อง อยู่ตามชนบท อยู่ตามบ้านนอกเฮามักปลูกกันไว้อยู่ตามเฮือนตามซาน เพราะว่าเพิ่นเชื่อกันว่า ว่านหอมเป็นว่านที่ศักดิ์สิทธิ์ เป็นว่านที่มีพุทธคุณทางด้านเมตตามหานิยม แล้วก็เป็นว่านที่ช่วยป้องกันผีสางนางไม้ สิ่งที่บ่ดี สิ่งที่ลึกลับ ที่เฮาเบิ่งด้วยตาเปล่าบ่เห็น เพิ่นสิเอามาปลูกไว้เพื่อป้องกันบ่ให้ผีสางนางไม้ที่สิมาทำลายเฮานะ มาป้องกันไว้ ต้นว่านหอมก็สิเป็นแบบนี้แหละพี่น้อง สิหอมตั้งแต่ใบฮอดหัวเลย เป็นคล้ายๆ ว่านตะโบบเนาะ อยู่ในป่านะเพิ่นเอิ้นว่านตะโบบ อันนี้เป็นว่านหอม ข้อยก็เอามาปลูกไว้อยู่สามกระถางเนาะ เอามาปลูกไว้หน้าร้านขายเครื่อง เพราะว่าพ่อแม่พี่น้องเพิ่นบอกว่ามันสิซ่อยเป็นเอิ้นลูกค้า ประมาณว่าเป็นว่านเมตตามหานิยม ทางด้านเมตตามหานิยม แล้วมาปลูกไว้หน้าร้านขายเครื่องเลย สิเอิ้นลูกค้ามาเข้าร้านดีแบบนี้เนาะพี่น้อง มีอยู่สามกระถาง หลังใบเพิ่นก็สิเป็นแบบนี้พี่น้อง เวลาเจ็บคอนี่ เอาใบเพิ่นมาย่องใส่อันทาทั้งอัน ตามคอนี่ก็สิเซาเจ็บคอ เพราะว่ามันสิแก้อักเสบ เวลาหายใจผืด แบบว่าหายใจยาก เฮาก็สิเอาใบมาย่องๆ แล้วก็ดม คือใช้ได้หลายแนว เวลาเฮ็ดอันน้ำอบน้ำหอมสรงพระเนาะ เพิ่นก็สิเอาหัวของว่านนี่ มาซอยๆ ใส่น้ำ ในน้ำหอม เฮ็ดน้ำหอมน้ำมนต์ เวลาสูดรดน้ำก็ใส่หัวเพิ่นได้ แต่เพิ่นว่ามีสองอันแบบเนาะ อันใบมนๆ นี่เพิ่นฮ้องว่าว่านหอมตัวแม่หรือว่าตัวเมีย ถ้าเป็นใบยาวๆ แบบซี้สิเอิ้นว่าตัวผู้ อันนี้ก็สิออกใบยาวๆ แบบนี้ แต่ว่าหอมคือกันพี่น้อง หม่อมก็เลยเอามาปลูกไว้ มีสามกระถางพี่น้อง เอาไว้ป้องกันผีสางนางไม้ สิ่งที่บ่ดีสิมาทำฮ้ายเฮาประมาณนี้ เพิ่นว่า ผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นบอกไว้ว่า เวลาเจ็บแข้งเจ็บขา หรือว่าเฮาเจ็บอันแอว เจ็บหลังปวดแอว เฮาก็สิเอาหัวมันน่ะมาขุดๆ มาแล้วก็มาทับๆๆ มาเฮ็ดลูกประคบ มาใส่ผ้าแพรห่อ ใส่กับเปลือกไม้แดง แล้วก็สิมาอันมานวด มานึ่ง มานึ่งมันอุ่นๆ แล้วก็มาประคบแอวเฮาเนาะ ก็คือว่าใช้ได้ดีอันนี้นะ หม่อมก็เคยเป็นเจ็บแอวเจ็บหยัง ก็สิเอาหัวของเพิ่นนี่แหละ มาซอยมุ่นๆ กับใบของเพิ่น แล้วก็มาใส่กับเปลือกแดง ขูดเปลือกแดงใส่ แล้วก็เอาผ้าแพรมาห่อ แล้วก็ไปนึ่ง แล้วก็มาประคบ ก็สิไคขึ้นแอวก็สิประมาณนี้แหละพี่น้อง ว่านหอม คลิปนี้ก็จบส่ำนี้เด้อพี่น้อง สบายดี